ตอนนี้ผมอยู่กับทางด้านของพี่แอร์ภัณฑิลาครับพี่แอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
พี่แอร์ครับวันนี้ในฐานะคณะกรรมการรู้สึกยังไงบ้างครับพี่แอร์ครับ
ต้องบอกว่าจริง ๆ ครั้งนี้มาเป็นครั้งที่2นะคะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเคย รู้สึกว่าแบกความหวังของชาวบ้านหมู่บ้านเอาไว้เลยค่ะ
ครับผมแน่นอนนะฮะในฐานะที่พี่แอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการพี่แอร์ก็จะเห็นเรื่องของขั้นตอนการออกรางวัลอยากให้พี่แอร์เนี่ยบอกคุณผู้ชมหน่อยละกันว่าหน้าที่ของกรรมการเราทำอะไรบ้างครับ
จริงๆ แล้วนะคะก็คณะกรรมการเนี่ยก็มีหน้าที่ในการมาเป็นสักขีพยานในการเรื่องของการตรวจสอบนะคะอุปกรณ์ในเรื่องของการออกรางวัลทุกรางวัลเลย ไม่ว่าจะเป็นการชั่งน้ำหนักนะคะ ลูกปิงปอง ลูกบอลต่างๆ มีการเอาแบบที่ตรวจมานะว่ามีอะไรที่มันแปลกปลอมหรือเปล่า สรุปแล้วในทุกขั้นตอนทุกคนก็คือโปร่งใสมากโปร่งใสมากจริง
ครับผม
ๆ อันนี้ confirm ค่ะ
ครับผม แน่นอนนะฮะเมื่อสักครู่นี้พี่แอร์พูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ขั้นตอนต่างๆและความโปร่งใสอยากให้พี่แอร์ย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งถึงเรื่องของความโปร่งใสครับ
ค่ะ คือจริงๆ แล้วเนี่ยมั่นใจว่าหลายๆ คนเนี่ยที่ชมอยู่ทางบ้านก็มักจะมีคำถาม เอ๊ะ แบบนี้จริงเหรอ ออกตัวเลขออกแบบนี้จริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่าแอร์เป็นหนึ่งคนที่เข้ามานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ บอกได้เลยว่า ไม่มีการล็อกไม่ได้จริงๆ คุณผู้ชมจ๋า แล้วก็ทุกอย่างมันเหมือนแบบว่าต้องมีการสุ่ม random ทั้งหมดอะอย่างวันนี้แอร์มาแอร์ก็ไม่รู้ตัวนะว่าแอร์จะได้ขึ้นหรือไม่ได้ขึ้น หรือขึ้นไปจะนำโชคหรืออะไรยังไงก็ยังไม่มีใครรู้เลยค่ะ ก็ถือว่าวันนี้แอร์มาเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ย้ำอีกหนึ่งรอบเลยค่ะว่าโปร่งใสอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับพี่แอร์ครับฝากบอกพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่งถึงการออกรางวัลในวันนี้ครับเชิญได้เลยครับ
พ่อแม่พี่น้องจ๋าไหนๆก็วันนี้มาอยู่ด้วยกันเรามาแบบว่าเป็นความหวังเป็นความชุ่มชื่นหัวใจนะคะก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะโชคดีร่ำรวยทุกคนละกันเนาะอย่าลืมติดตามกันได้นะคะที่อมรินทร์ทีวีจ้า
ครับผมขอบคุณพี่แอร์มากครับขอบคุณมากครับพี่แอร์ครับ
ขอบคุณค่ะ